สวัสดีค่ะ แท็กซี่มือสองคันนี้นะคะ ทอทหารหอหีบ แปดเก้าสองหก นะคะ รุ่น หนึ่งจุด หก G Auto NGV หัวฉีด เป็นรถสีเหลืองล้วนนะคะ สหกรณ์มิตรสิบลิสซิ่งค่ะ จดทะเบียนวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ก็เลขไมล์ก็อยู่ที่ สี่แสนกว่านะคะ สี่แสนต้นๆนะคะ ภายในแล้วก็เป็นทูโทนนะคะ อ่า คันนี้นะคะ จดทะเบียนวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ เหลือใช้งาน สี่ ปี เก้า เดือน ยังไม่รวม สาม ปีนะคะ เหลือใช้งาน สี่ ปี เก้า เดือน ยังไม่รวม สาม ปีค่ะ คันนี้ดาวเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหกพันห้าสิบ บาทนะคะ เป็น NGV นะคะ ก็ไม่ใช้คนค้ำนะคะ ขอเน้นเลยว่าไม่ใช้คนค้ำค่ะ ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบห้า บาท ห้าสิบเอ็ด งวดนะคะ ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบห้า บาท ห้าสิบเอ็ด งวดเท่านั้นนะคะ คันนี้ไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ เน้นเลยว่า ดาว หมื่นหกพันห้าสิบ บาท ไม่ต้องใช้คนค้ำประกันจ้า